สวัสดีครับผมคนอีสานบ่าวพันธุ์พื้นเมืองครับพบพ้อกับวิถีชีวิตจริงๆของ
โอ้ย
ทีมงานซีสอครับมื้อนี้ หาสอ
ที่ชอบ
สอหนึ่งไปทางไหนบุ
เอา มามาบ่
มาโทบด่
แน ผมลืมติ้วเข่า
โอ้กินลงไป ไม่เบิด
ข้าว
นะครับได้เนื้อมะกร้อย
ใจห้อนกัน
เนื้อนุ่มๆในไม้ครับผม
อ๋อลืมเขียง
ครับผัก บัดซอยก้อยหรือฟักบ่
ไปมักเอาได้ก็ได้ขั้นยำกับฟัก
แล้วแต่ อืมบ่เป็นหยังดอกมีแขวอยู่
มักยำยากๆมักยำยำยากๆกับซอยเอา
บ่มี มีฟันอยู่เอ้าไม่เป็นไร
ซอยเลยบ่
อืม
ซอยเอาฟักก็ได้
อย่าอย่าจะไปบอกกับผู้สาวเด้ผู้สาวขอแขวเนี่ยบ่ได้เด้
เออ นั่นเดียว
เอ้าเป็นหยังคือมาขอแขวข่อยบ่แม่นภาษาไทยเห็นแหมติ
อืม
ขอฟันหน่อย
ผมมีขอซอยกันซอยที่ทีพร้อมบ่
จ้าซอย
อ่าตาบตาบเลยบ่
แบบ โอ้ยขอขอแขวผู้สาวแล้วก็ซอยทีๆตัวเนาะ
อ่า
อย่าได้ไปฮอดซอยตันบ่ได้เด้ ครับเนื้อใหม่ๆเล็กน้อย ตอนเที่ยงยัง เอาเมนูเบาๆครับผมหรือจะกินข้าวกล่องกัน
หัวยังบ่บอกดิ
<laughs> หมู่บ้านนี่พัน
บักงิ้วบักงิ้วกับอันอิหยังก็บักงิ้วว่ากินเมียงที่กินเมียงกับเมียงข้าง
อืม
อาหารเบาๆ
อาหารเบาๆนุ่น
อืม นวล
อืม ครับ การ จะเลย มื่นพากันย่างกันนี่แหละ โอ้ยยำกับบ่แหลก
ยำก็บ่ไล่
อืม
อีเดียอีเดียอื่นดึด
เดี๋ยวเขาโกเลย
อีเดียอีเดียอื่นดึด
เฮ้ย สุดยอด
อาชีพเขาแบ
อาชีพเก่า เนื้อได้การอยู่ครับมื้อนี้
สดแท้แน่นอน
เมื่อวานไปซื้อ
บ่สดบ่เอาเงิน
อืม ขา
ซีมได้บักพริกบักนาวหมู่น่ะซีมได้
ขาขาวางมื้อเช้านี่ครับผม มื้อนี้ทีมงานซีซอเอามันคือเก่าครับ แต่คือแดดแต่ละมื้อนี่สิบ่
เออนี่ล่ะอันตราย
สิบ่ได้ สิบ่ได้เอิ้น
รอบแรง
บ่แล้วสิบ่
ลักษณะ
อืมสิบ่ได้เอิ้นหากันอยู่ในป่าหั่นบ่ <laughs> อยู่ในฮ่มบ่
มักจะตัวกันเดี๋ยวเขาห่มเดี๋ยวเขาห่มดู
อืม
อืม
ครับจังซี่ล่ะแม่บ้านบ่อยู่เนาะบ่มีแต่ละคน
ทีมงานซอยตัวเองกันจังวะ
มันก็ซอยตัวเองไปเบิดเฮ็ดลกมัดไม้เมื่อยยังได้มาเฮ็ดกับข้าวกินเองอยู่
อาชีพก็ปานนั้นก็สิย่างขึ้นมาฮอด
โอ้บ่เป็นหยังแม่บ้านแม่เรือนผู้นั้น
เฮ็ดก็จะมันนานมาเฮ็ดให้กินกูกิน
อืม วันนี้ดื่มแบรนด์หรือดื่มกั๊ก
ได้ก็ได้ บ่ใส่จักอย่างก็ได้เอาขวดเลยโยก
ครับ
โหดครับ
ดื่มแบรนด์เล็กน้อยครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ มื้อนี้
ไม่เอี่ยมอ่องเลยสติกเกอร์ว่าถอด
อืมโอ้มื้อนี้ ที่มารับ ขุดมันกางเกงขาสั้นนะครับมื้อนี้
อืม กะว่าสิมาลุยน้ำบ่
อืม บ่หมายถึงว่าอัน มื้อวานนี่ได้คุกเข่าลกเอาครับปวดแอว
เจ็บแล้ว
ห่าง
น้องมันก็ได้ตัว
หยุด หยุดสะงักไปมันต้องเฮ็ดต่อเนื่องครับ
น้องไป ต่างคนละ ดำหน้าจังมัน เขาไปเอาหางปันมาให้ตัวที
โอ้ เออพอดีแหละวะไปฮอดเพิ่นกินข้าวแล้วบ่
เรียกว่า โอ้ยเรากำลังนั่งกินข้าวอยู่
บ่ จังวันมันไปเตะเยอะเลยแล้ว
น้ำหนักอยู่ที่
อืม
บ่เลียวจะอันล่ะมีบักเอง
ครับมีบักจันพร้อม
แต่บักเองคือเขา
จันเดี๋ยว
น้ำสิใส่ให้ไปเอาแต่ว่าน้ำกูจะใส่มึงต้องออกไปส่งนั่นแหล้ว
เซฟเพิ่นซะ อืม
แม่นบ่ซั่น
อืม
อืมต้องจังซั่นดิ ลูกที่บ่ดีโอ้ลูกที่ดีนั่นจักหน่อย
อืม โอ้ลืมขอเพิ่นจักถุง
อืม
รอยเลือดครับผม
อืมในการให้เขา ตรวจจ้า บักใดดีล่ะ กูบ่ทานะ ไงแล้ว
เซฟ
บ่พันเอื้อนดู
อืม ยังดัก
เอื้อนดูหลายมันรำคาญ ผู้ถือเอื้อนก็รำคาญผู้เอื้อนก็รำคาญเอื้อนดู
เมียน เฮ็ดอิหยังให้เพิ่นล่ะเพิ่นคือขัดพระเขา
<laughs> มันขึ้นบ่จัดบ่
บ่จัดให้เพิ่นดอก
สงสัยมื้อคืนสิบ่จัดว่ะ
มันบ่ทำเท่าดิ
อืม
เอามาเพ
<laughs>
โอ้ยังคือเก่าครับผม
เอื้อนกินข้าวบ่พันเอื้อนดูไงแล้วอยากต้องมากินเอง
เหมือนเดิม
ฮู้แล้วนะเอื้อนแล้ว
ยังเหมือนเดิม
คือก็เอาแม่นตอนกินไก่นั่น
อืม
ตอนเดียวเว้ย สิเอาใส่ก็กระเทือนมันสิจนใจผู้สิแบ่งนะรอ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 
อ๋อบ่บ่ เอา กินแนวข่อยมัก นะครับ
มันสิแล้วมันกำลังถามหา
นี่ล่ะ ฮะหายไปแล้วครับผม
หน่อย จนใจผู้สิแบ่ง อันนั้นแซ่บหากินตัวเขาว่าผู้คั่ว
ก็ว่าจะ อย่าไปซื้อเขาเจ้าบ่ขายให้
เฮ้ยบ่ให้แล้วเนาะ เขาเจ้าขายตามเบิดเขาเจ้าก็สิได้ขายเนื้อบ่ มันมีแกมใส่กล้วยเพิ่นว่า
อืม
นะ
สั่งพิเศษเลยนะ เอากันแทนาอย่างเดียวนะครับ
อืม
เนาะ แนวข่อยมักเลย
กึดกึด
ซอยดีๆกึดๆ
หาโอกาสกินปลาสวาย ลวกหนังท้องมื้อนี้เฮา
โอ้แม่นแล้วเว้ย เนี่ยไว้โทรถามเพิ่นมื้อใดก็ลืม ได้มื้อแลงแฮ่งดีแล้วไปเอา
โอ้ยดีโพดเนาะมันได้มื้อใดก็ได้
เนาะเดี๋ยวสิโทรลองเบิ่งอยู่
บ่ดีแต่มันบ่ได้ทนไม่รักแท้ให้สองตอนว่ะแสดงว่ารักมากตัวนี้
หัวใจ
รักแท้หัวใจ ตามมาไหมเฮา
นี่แหละ
คนนี้เลยบ่
คนมนุษย์ตรงนี้เลย
อืมหลังเรา
เอาหมอเขาไปทางไหนวะ โอ้
เอ็น
นี่ครับผม โอ้
เอาแม่นเฮาต่อไปอยู่ที่ละใส่ละตอนนึง
บ่บ่แม่นน้อยๆตัวนี้ หลายอยู่ครับ
โอ้ยงัวค่าเครื่องเสียง
อืม
มาเอามารุ่นอื่นรู้ล่ะ
อืม
อยากก็มา
นั่นแหละบ่เฮ็ด
บ่ไปน้ำกัน
บ่เฮ็ดเวียกให้เพิ่นให้บ่ขึ้น
เอ้ย มันบ่นอกกว่าตัวนั้นมันเลย
อืม
ขัดพระเขา
<laughs>
บ่นอกกว่านะ ตามเขา
ใส่ไปเลยครับผม
ใส่ในถุงพลาสติกกับยางด้วยกัน
ลงอีกบ่น
เออจังหวะชิมก่อน ใส่มามักผมด้วยใส่
มักนมบ่
ตักเดี๋ยวมัน
ก้อยขมนมตั้งแม่นบ่ว่า
โอ้ยตามตาม
ข้าวครู ผงชูรส เกลือเนาะถึงใช้น้ำปลา
มาดอกจริงเพราะว่ามัน มีตึงแล้วเฮ็ดอันนั้นแล้วพี่เราแต่ละอันทอดผักหอม
โอ้
เงือดคัก
เฮ็ดเฮ็ดอีหยัง
เงือดหมูเจ้า
เฮ็ดเฮ็ดอีหยัง
<laughs> โอ้ยก็ย่างคักว่าเลย
ว่ามึงย่างเฮ็ดหยัง
เอิ้นเอิ้นเอิ้น
มึงก็ต้อง ต่างบีบอันเลือดน้ำมันหยังดิ
นี่ครับ
ความหมายน่ะ
เขาเอิ้น บีบคั้นครับผมอย่าบีบคั้นฉันนะ
นี่จังสิเป็นอันที่ไข่เนียนก็โอ้จังสิเป็นอันเขาเกียวเขาเกียวมันยังทั่วถึง
อืม
เช็ดเขียวหน้าเอาซ่อนเขามันจะขวดขวดขวด
อืมมัน บ่แม่น
เสียงเช็ดเขียว
บ่แม่น แบบสิแหละครับมันจังเข้าเนื้อ
แม่น
เข้าได้เข้าเข็มเข้าเนื้อครับผม
ใช้ตัวใช้ตัวพลาสติกขันเราข้างนอก
เออ
บีบเล่นว่ะ
เออ
ที่มันก้อยเนื้อตอนนั้นบ่ ปาก เราคิดว่ามันขาดผมนิดหน่อย
อืม
คมแล้ว
ผมอยู่บ่
คมแล้ว
บ่ผม
อืม
ว่าผม
พอดีอยู่แต่ว่าขาด
สำหรับผู้มักแต่ละคนบ่คือกัน
ขาดขาดไต ผมอยู่ผมบ่ดีอยู่แต่ว่าขาดไต
อืม
เอาไหมผมไป
ผมบ่ดีอยู่
ขาดเผ็ด
ดอกกอเลย
ไตพร้อมไต
ในการหากิน
อืม
ห้ามลำไร
แบ่งเลย
ได้ไหม
คั่ว
แซ่บอยู่แซ่บอยู่
แบ่ง
แซ่บบ่
อืมแซ่บอีหลีครับพี่น้อง
แซ่บอยู่
เพราะว่านี่
เออพอแล้วเดี๋ยวแต่
พอแล้วพอแล้ว บอก
เดี๋ยวค่อยสอบว่าเป็นที่
อืม
ว่าขาเสีย
ครับ ก้อย
ยังไงดู
ไม่
เกียร์
แซ่บแซ่บครับผม ครับผัก เตรียมพร้อมแล้ว
นั่น
ถั่ว มะเขือคืน
เชื่อเกียร์ เอออ้วน ว้าดูเสียไฟเนี่ย
ไว้นั่นละ
บ่ติกถึงเลือดบ่มาจะข้าไปซะ สีสวยงามครับโคตรว่ะ
มาเด้อครับกินข้าวเด้อ เอฟซีทุกคนครับ
มาเลยครับเด้อเข้าง่ายครับผมเข้าง่ายได้นี่
กินเร็วๆก็สิพากันไปนอนเว้นครับผม
ว่ายัง ยังว่ามันมันจังว่ามัน
อ่านอนอยู่กันแล้ว
แม่นจังว่ามันพันเอาเมียตัวเพิ่นว่าจะมาเฮ็ดแปลกๆเอาของแปลกๆได้จังว่าเพิ่นนั่น
อืม
นอนอยู่ก็แล้ว
ตัว สังเกตรอด
อ่า
เดี๋ยวนะคน
นี่สนิทนี่
ซ่อนบ่
นอนอยู่กันแล้วสิ
ว่าแล้วมันออกตกเลยสองหน้าแล้ว
โอ้ย
มันไหนสามเลย
สอบจังเลยตัวกูนี่คนขยัน
ทำงานต้องขยัน
ทำงานให้เหงื่อออกตามขุมขน
เหงื่อ คน <laughs> ดีกว่าขี้เกียจ
ดีกว่าขี้เกียจแล้วยากจน จนน้ำล้นออกทางตาว่ะ
เออว่างสั่นแล้วจังว่าไปว่างตัว
อืม
เหนื่อยไปสอบจังเลยตัว
เอาสารพิษออกเนี่ยป่ะ
อืม
เฮ็ดเวียกมันต้องเป็นนักมวย
เออต้องไว้
กินข้าวนั่นให้เป็นคนป่วย
เพราะ เพราะหารถทนนึงแม่นบ่ล่ะ
ยากคือบ้านบ่หาจะได้ดีไปกินให้ไปกิน
อ๋อ งานดีขี้บ่อยโอ้งานมีขี้บ่อย
อ่า งานมีขี้บ่อยงานน้อยทยอยขี้
เฮ็ดเวียกต้องจังต้องเฮ็ดให้เงี้ยออกจัง
อืม
เงี้ยออกสุดๆบืนของสุดๆแล้วจัง ไอ้มันสิ เนี่ยนี่ยามอีกหรอกมันบ่ล่ะ
อืม
อืม
อันนี้ออกแต่เศร้าโน่นนี่มันลึง ยังไผทั้งเฮ็ดทั้งเว้านี่ได้การอยู่
นี่ไงอยู่แล้ว
หายใจสองหูอยู่
อืมนี่ที่ไหนมึงเฮ็ด
หายใจหูเดียวทางแห้งก็เดียวกัน
อืม
อืม
ว่าผู้ว่ากันสู้กันได้ด้วยว่าฆ่ากันหายใจจนเสียงเสียคนวังคุย
เพราะหายใจว่าท่านนั่น
ลุกลิกลุกลิก
โอ้แม่นตัวนี้
มันบอกว่ามันซีเรียสโอ้ใช่ครับ
เฮ็ดหยัง
ว่ามันคา
มันซีเรียสแต่งานมันมัน
ก็จะแบบดอกคาว่าเราเห็นไม่เสียอยู่เลยเนาะ
มัน มันเมื่อยกดดันพ้นนะ
อืม อืม
ดอกคา
โอ้อากาศครับก้อยแซ่บเลย
โทษประธานเลยล่ะประธานโทษ
ช่วงนี้ช่วงหยังมัน หัวหน้ามันกินแล้วแม่
บ่
ว่าแม่
อยู่นี่อยู่นี่อะไรทางไหนมันยันปะ
ผมรู้แม่ มันกินแล้วลำอ้อยลำบำ
อ๋อเดี๋ยวฟังฟัง
ลืมเลยปะ
เฮ้ย ลืมตัวนี้
เออต้มกันอยู่ตรง
ว่ามึงยังตัวมันจะเป็นหายกัน
บ่เอาแต่ว่านั่งกินเขาว่ามาเยอะต้องไว้
นอนย่องรังอยู่ เก่งว่าอย่างเดียวเลยเฮา
ตบมือตัว
อืม
มือตอนต้องแรงเลยเรา
นี่นี่เหรอเนาะ
เซฟบ่มากินของหมูนะครับ
ไม่ให้รถมา
ว่าเล็กโคเฮ็ดหยังให้เพิ่นบ่เฮ็ดหยังให้เพิ่นเมื่อคืน
คน คนขยัน
ไม่ไม่ว่าไปไปกันนี่ละไปกันว่าเสียงหน้าหน่อยห่างน้องสา ดูกันแล้วอะไรยังยัง
<laughs> อืมละ
มันหายเฮา
มีรายการแล้วพอแล้ว
เฮามักจะคนหายนะเฮา
มันยังเห็น
ว่ากระตุ้นระวังมันบ่
ใส่ติ๊บเข่า
บ่แล้ว
<laughs> บ่มัน
นี่บอก
เขาจะปล่อยมันเฮ็ดนะ
เข้าไปเลย
เขาเก่งเนาะเขาก็ได้เฮ็ดนะ
นี่แหละมึงเศร้าได้ห่อถุงน้ำคนเพิ่นไว้มึงเศร้านี่ โอ
อืม้ เขาบ่เก่งเนาะ
อย่าพาก็ได้หอบมาเนาะมาใส่คำทางเนาะ
อืม
อืม
เขาบ่เก่งเขาก็ค่อยเฮ็ดไปแล้วเฮาผู้เขาเก่งนะ
อืม
หาตัวไปบันไดวันมาสองโมงครึ่งไปว่า
เขามักเลยเฮา
นั่งก็ต้อง
ยิงมันมาใส่บ้านนี่ กูคิดไง มีบ่ได้ตะกา
มีอยู่
อืมหมดแล้ว
ต้องอยากแล้วต้องอยากแล้วเดี๋ยวเขา
จังว่าถามเบิ่งคันบ่มีบ่เป็นหยัง
อืม
อืม
มันอยู่ไกลอยู่มันหลายเติบเลยนะ มันใส่ยางไม่ห้องบอกมาอยู่นี่
อืมมันบ่ยากหรอกเนาะรถมอเตอร์ไซค์มันก็มี
พอกินข้าวแซ่บครับผม เนื้อมันขาดไปเลยดื้อ
อาหารเสืออาหารสิง
โบกโบกได้โบกโบก
อืม อืม
จะเป็นสิงต้องกินอาหารเสืออาหารสิง
อืม
ร้อนหมู มันแรงมาไก่
บ้านนี่
น้ำต่อมาอีก
หมู เที่ยงก๋วยเตี๋ยว ข้าวแกงไก่ครับผม
เดี๋ยวรายการอยู่สองสามถ้วยว่า
นึกอาจ จะเป็นมาเนี่ยอาจจะเป็นโรคมากๆ
ส่งเขากิน
อืม
กินในหลายอยู่วัน
แต่ว่าถ้ามีหันท้อง
ส่งเขากินวัน เอามาเก็บแต่ว่าหมูต้มมาม่าตัวมากมากกว่า
อืม
นี่ย่างเงินเนี่ย
ถ้าจุเขาก็ฮอดใหญ่น้ำ ฮอดดังไฟเลยนะแบบว่างปูเรื่อย
เจ้าสิเลือกกินหยังกับข้าวจีกับ
เอาน้ำเอา
ก้อยงัว
เอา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 อย่างนี้ไม่ได้เอาย่างมัน
ดังไฟไปให้ว่า ว่าเอาแต่เกลือครับที่เป่าเลยหอยไว้ก็ดังไฟลุก
อืม
ขี่ไฟใส่หญ้าครับแล้วมันน่ะแห้งมันมือ ดังไฟลุกไว้นั่นไฟดังไว้นั่นเกลือครับ ก็หอยหันแล้ว
อยากกินอยู่ข้าวจีแต่ว่ามัน ข้าวแค้ว
แม่งอีก เจ้าก็ขึ้น
ตัว ตัดสันเอามักไห้เนาะ
อืม
กินไม่ให้อยู่เลย กินหอน
บอกขอบคุณครับ
คน
เห็นมักเนาะมักเขาก็เว้ยไปกระดังไห้เนาะ หรือบอกใครบ่สั่น
ฟังเลยว่าบ่ใส่แม่นตั้งมันจมว่าไปจมไปเลยใช่ว่าไปใส่ที่ไหนวะ คือเรานั่งว่ากัน
ใช่ใช่
สมาธิเรียกอะไรให้ว่าม่วนๆเลยว่ะ
อย่าค่อยล่ำบ่ติ
ใช่ใช่
มันก็ว่าว่าม่วนตัวบอกมันเต้นอยู่เรื่องมัน
ร้องเพลงเรื่องไปหอด
มาเต้นดกดกมันทำนี่ว่าบ่ม่วนตัวกัน
มาร้องเพลงเรื่องลำแรก
โอ้ยแต่สิได้แดนหอมแก้มเซฟแล้ว
บอกมันเต้นอยู่มัน
อืม นั่งนั่งเดียวกูชอบกันเลย คนขยัน
เสียอยู่บ่นี่
หืม
เสียบ่นี่
อันมันบิด อาจจะว่ากินกินง่วงตอนนี้บอกว่าแซ่บแต่เด้ เพื่อนแล้วก็เฮากินสม สมเป็นจิ้นสมงัวสมหมูสมหยังเขาให้พริกมาบอกว่าแซ่บไปจำแก้วใส่ก็บ่แซ่บ
อืม
บ่บ่พริกหน่วย
โอ้ย
เฮา
เก่าเฮ็ดงานโรงงาน
ไม่รู้
ถือบักทั่วไปกับแจ่วบองเนาะนี่แหละเขาเอิ้นตำทั่วว่าซั่นตำจำแจ่วแล้วก็ตำเอาทั่วเขาน้ำตาบเนาะ
ผักไปเลยตัว
อืม กินของกับหยังกินตำทั่วกินแต่ก็ไม่เห็นได้แก้วก็บักทั่ว
ว่ากิน
มันตัวเขาตำในปาก
เอ้าแก้วนี่ตำเรียบร้อยแล้วเขาก็จำ
กระเทียมให้อยู่นี่ กินกระเทียมมันหนาแดงเด้
อืม
ครับว่างว่างเขาว่า
อืม อืม
กินพริกปากหมูเนี่ยเจ้า
อืม
เลี้ยงกินมันหรอใกล้กินกระเทียม ห่าวพึ่งๆเลยกระเทียม
อืม ให้ว่าเนื้อสวยนุ่มครับผมเนื้อ นุ่มๆเลย
อย่างนี้ ว่าว่า ครับ เรียบเลย
อืม
อืม ผมบ่เฮ็ดกินเหมือนหน่อย
เอาวันไปบ่
อืม
ดอกบานไฟบานมึงบ่ไปจังซี่
ลองอย่าง
ดอกบานไฟ มันก็เป็นดอกตุ่มๆดอก
เออจักรามอยู่เราปรุง
อืม ดอกบานไฟมันเป็นสิ ดอกข่า
ราคา
ลาบปลาลาบแล้ว
อืม
ขอบคุณครับ
ลาบเหนียว
อืมลาบแล้วนะ
แต่ว่าบ่ค่อยเห็นได้เจ้าหากินได้เห็นหัวได้เห็นบางไว้ไว้ได้เห็นเขากิน ครับ ให้กินเบิ่งแต่เรา
กินแม่งเบิดแล้วหัวจะยอดมองแหงเอายอดมองอ่อนมือ
อืม
มือเขาเจ้าหน้าเศร้าแล้วก็ยอดม่วงเนี่ย อันนี้ก็สมไปด้วย
อืม
หมูเสียบ อันนู้นว่าแม่งมีเท่าไรหนูผมกินเนาะว่ามันเสียบบ่เสียบมันคิดเบิ่งว่า
อ๋อจะแม่งกินยอดมองเนาะ
เออ
นี่มันงามแบบเรากินแบบยอดมอง
อือเอามาว่าเขาว่ากันเฮาหา
เจ้าร้านนี้ตามกินได้ก็มีครับเพื่อเมืองเรียน
แต่ว่าใจเคียงมองเฮา หาว่าเขาว่ากิน มันบ่มีแล้วละมื้อจังซี่
แสบๆไปเลย
เห็นอยากบ่เจ้าแม่งอยากม่วงหรอก ง่ายกันนะ
ใบยุ่มมันนำ
แซ่บบ่
คนหลายให้กินกินทั่วที่ทั่วแดน
อืม เรากินตามแมงตามสัตว์เด้
อืม
คนมีอาศัยคือเบิ่งสัตว์ได้กิน
กินยังอะไร
กินได้เบิดคน
กินบ่บ่จะกินอันใด
คือเบิ่งว่า
อันใดเป็นอย่าง
คันสัตว์กินได้คนก็ต้องกินได้
ไม่จำเป็นต้องกินนะคือว่า
มันกินเบิ่งรวดยังคือกันเห็ดคือกันเห็ด เขาเป็นแบบเบียร์ มันจะมีนอนกิน
อืม
แต่มันแต่มันเห็ดเบียร์
แต่ว่ามีเขากินเขายังสอดยังสุก
เฮ็ดกินได้
กินได้
เมี่ยงครับตอนนี้เมี่ยงนะ
หมากไม่หมากอะไรกินเป็นมันใส่กินเป็นมาจากเบิ่งจากสัตว์ได้กิน
นี่ยังนี่กินยางมันปาด
สัตว์บางคนได้กินกับสัตว์
ไม่ได้ก้มต่ำอยู่วัน
อืม
ส่วนหลายมีแต่คนได้กินทุกคน
เออ
ที่จะเริ่มต้นมาคือสัตว์คนได้กินทุกคนครับ
อืม
ยิงกันอยู่วันต่ำกันว่าก็ต่ำมันปาดอันนี้กินบ่ ตามคนเราทำ
แซ่บ ตลอดเด้อครับนี่อืม
เฮ็ดด้วย อันนี้ ต่อกัน
ผู้ใดบุกขโมย ผู้ได้เอาเมียอยู่บ่ป่า
อืม
ก็ย้ายเอาเมียบ่
เฮ้ยมันพยายามเป็นไงวะ
ไอ้อย่างเนี้ย มันลอยลงในคุกมัน
เพิ่นเอาเมียแล้วมื้อเช้าเนี่ย แกงวุ้นเส้นก็ได้การอยู่เด้
อืมใช่หรอกใช่บัวเฮ้ย
ปลาดุกวุ้นเส้น อืม
ไม่ไปฝากผู้สาวบอกว่ามันท้องฝากผู้สาว
<laughs> บ่
คนมีแหบคนว่าอยู่
ใช่ การบัว
ที่หนึ่งกับก้อยงัวแหละครับ
อย่าต่ำมาอย่าต่ำอย่าต่ำมาแซ่บมันเด้ก็บ่แซ่บต่ำหูบ่
อืมที่สองกับลาบเทา
อืม
ก้อยปลาซิว <laughs> สิแตกอยู่หั่นละว่าซั่นผู้สาว
อืม
ใน
อืมบ่
ในหนังบ่าวไทบ้านหยังก็
คือแห้งเด้อ
เออเออเพลงกัน
คือแห้ง
ยังฮักบ่วะ
มิวสิกเออ
มาได้อย่าง
อืม
กล้วยเว้ย เนี่ยกล้วย แบบ
เอา
กิน มีแต่ลาบเทากับก้อยปลาซิว
กินอยู่หั่นละลาบเต้า
อืม
ไม่ค่อยต่างกันเนาะ
ก้อยไปจิ้วตะแตกอยู่หั่นละ
อืมเฮาเลิกกันซะวันนี้แม่โอ้ยผู้สาวก็บ่บอกเลิกกันไว้ว่าเฮ้ย
บ่ผู้สาวบอกเรื่องใหญ่บ่บอกเรื่องก่อน
อย่างที่เปลี่ยนมา
ผู้บ่าวพาไปกินตะเวนเต้น
เอ้า <laughs> ซาบูชิ
อาตะเวนเต้น
เอ้าก็ถือเลยล่ะเพราะว่าเฮา มันไปนำกันบ่ได้เพราะว่าเฮากินก้อยปลาซิว
นี่เขากินลาบเทา
กับลาบเทา
เขาไปกินเขาพากันไปกิน ไอ้แมคโดนัลล์
จะเป็นเส้น อืม
อืมเซเว่นเต้นซาบูซิแซ่บ
ซาบูชิ อืม
แซ่บบ่
สิแตกอยู่หั่นล่ะลาบเทากับก้อยปลาซิวโอ้ยก็ไปเขาเลิกกันซะแล้วแหล้ว
เขาเลยกันตา
อืม
ตัว
นี่แหละครับ
เอา
เว้าถึงตาม
ไอ้บอกเพลงเรื่องเพลงบอกเรื่องมิวสิก
อืม อืมแต่เขาเลิก
ได้ใจนะ
เพลงฮิตนี่
ไปแตกอยู่หั่นล่ะติ
เนาะ เขาลงมาตรงหน้าเขากินก้อยปลาซิวกินลาบเทาเนาะ
อืม รับได้บ่
อืม
รับบ่ได้ ก็
ที่เราห้องกินก้อยงัวแบบนั้น
เลิกกันซะเลยล่ะอืม
อ่า เขาหันเขาบ้านมีขายได้เซเว่นได้ก้อยงัว
เขาเขาเฮ็ดแบบของเขาเลยวะ
ก้อยงัว
แต่ซิวเฮ็ดอันใส่อัน
ก้อยปลาซิว
เฮ็ดจะไร เฮ็ดหัดได้ดี
แบบ เสกเหล้าเลยบ่
อืม
โอ้ย ปลาซิวอีเน่า
ก้อยปลาซิวลิเคอร์อ่ะ คือ เฮ็ดใส่เซเว่นขาย
อืม
ทั่วโลก
โอ้ตากแห้งซะใส่สิเป็น
เล่น ก็แห้งบ่
เดี๋ยวแล้วก็สดๆกับมีพริกขั่วเขาเฮ็ด
เอ อว่าแห้งๆ
ไว้ข้างๆ
ตั้งแต่ตำบักหุ่งเขายังมีขายเซเว่นนะครับ
เออ
เป็นไงครับก้อยแซ่บอีหลีครับมื้อนี้
อืม มาฟังแต่ข่อยมาฟังข่อยหมู่เจ้าผู้เฒ่า
สุดยอดเลย
ว่า
เซฟเลโคครับผม
ว่าทำกันบ่ต้องฟังบ่ฟังกัน ตัวน้องใหญ่ทำกันว่าฟังกันต้องฟังนิดหน่อยตัว
อืม
เอาเพลง
บ่เอาเอาสักสองคำก็พอ
เอา ตบท้ายโอ้บ่าวอาจได้อิหยังมัน กวนบ่
ควร
กวนมะขาม
มาคำนักเลง
อืม
มาคำกวน
<laughs> ไหนล่ะคุยก็ดูบ่าวเลโคคำเขาขึ้นใหญ่ในการเนี่ยเออ
มาคำนักเลง
เออ ฮึบไปทางไหนล่ะ ของหวานตบท้ายครับเมื่อกี้กินของข้าว ทีมงาน
เห็นผู้เฒ่าเขา
กินกินยังไงกับอ้วนครับทีมงานเนี่ย
ผู้เฒ่าไหว้ครับบักขามแต่เขาปั้นขั้นตอนเข้ากันนะบักขามมันหน่วยแม่โอ
เออเออเออ เคย้เห็ดอยู่
พ่อทำได้
ยองเขาเด้อค้ำเขา
อืมย่างให้กันเลย
ปั่นเขา
เออเรื่องหัดกวนน่ะ
ไม่ได้กวนซ้ำเนาะ
อืมเขาขั้นในกินไป
ครับลงไปเดี๋ยวผมเอาวิทยุบลูทูธไปนำ เปิดเพลงฟังเต้นกันนะ ลกมันเต้นไปนำตัวครับ ลุย ลุยงาน แล้ว เขามิดอิ่ม นอนครับบัดที่นี่ โอ้มือนี้สร้างมามาอีกแล้วครับ เฮ็ดบ้าน เฮ็ดเถียงนา คนนอนนาได้ครับบัดนี้เฮ็ดแล้วแล้วผมก็สิมานอนนาพี่แล้ว นี่เลยครับ ครับ โอ้ เซฟกินข้าวเราบ่อยู่เซฟ ฮะ ฮะ เว้ย แต่มันเล็กโคนเสื่อนของหวานมาอยู่ดอก มะขาม ยังก่อนว่าขามนักเลงขามกวน ครับเป็น ขี่รถขึ้นไปกิน อยู่นู่นแหละ อยู่บนเถียงนา ครับหัวมันก็เดี๋ยวได้การนี้เต้น มันประมาณเจ็ดเดือนนี่แหละครับ เจ็ดเดือน นี่เรา ใส่รถไถ ไอ้กลครับที่เขามาลกขึ้น ซุมันขาดที่ เรามาตอนมาไถหุดก่อนครับ จังสิมันเงินตามครับผม นี่แหละ ขาดหลายเลยครับ มันขาดอย่างนี้แหละ ยังหลายครับใต้ดินเพราะว่ามัน กวนนี่ดอก เนี่ยคือมันขาดเดี๋ยวใต้ หัวมันยาวครับ ใหญ่ยาว ราคามันก็ได้การอยู่ครับช่วงนี้ ขายบ่ได้ไปขายลงแป้งนะครับมันหลายลงแป้งที่ได้การเนี่ย อันนี้มัน ราคา กิโลละสามบาทครับ นะครับ พบกันใหม่นะครับเด้ออยู่ดีมีแห้งครับ บาเลโคเอารถลงมาแล้ว งัดขึ้นแล้วเขาก็จังกองไว้เขาก็จัง เอาขึ้นรถครับผมไปขาย ดีมีแห้งครับผม เดี๋ยวเมนูข้าวเที่ยง ยังมากันไหมครับผมสวัสดีครับ